อันนี้เขาเรียกหาดวอนนภาค่ะคุณผู้ชม อยู่ที่บางแสนเนี่ยประชาชนเริ่มเดินลงไปที่ชายหาดนะคะ นี่เนี่ยมีประชาชนเดินเล่นลงไปที่ชายหาดเพราะว่าตอนนี้อากาศมันไม่ร้อน อากาศมันเย็นสบายนะคนก็เริ่มเดินลงไปที่ชายหาดค่ะคุณผู้ชม เนี่ยสวยไหมคะ บรรยากาศแบบ ที่สด มาให้ได้กันละกันร้านตำปากเปิด ทำไมของฉันยังไม่ได้วะ <laughs> ฟ้าจะมืดแล้วมึงสั่งไปหรือว่าของที่ฉันสั่งมันทำยากก็ไม่รู้นะ ฉันสั่งไอ้นั่นไงคุณผู้ชม ไข่อะไรไข่ตุ๋นหม้อไฟ แล้วก็ทะเลหม้อไฟ แล้วก็กุ้งรวมไอ้ไม่ใช่หอยรวมหอย อาจจะทำยากก็ได้ <laughs> หรือว่าเมนูที่ฉันสั่งนางไม่มีของนางต้องไปซื้อที่ตลาดหรือเปล่า <laughs> แต่กล้องส่งน้ำแข็งมาให้แม่หน่อยค่ะแม่จะเอามากั้นกล่องตรงนี้ไม่ให้มันปลิวลงไปค่ะ เดี๋ยวลมมันเริ่มพัด แล้วก็จะใส่น้ำแข็งลงตรงนี้หน่อยค่ะ มันจะได้ดูน่ากินนะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่เข้มข้นมาก สลิมลิ้นช็อกโกแลตมอคค่าของคุณแม่นะคะบางคนก็ดัดจริตแบบคุณแม่ทำไมเอามือหยิบน้ำแข็งทำไมแม่ที่ขี้ไปอย่าเสือกเสือกทุกเรื่อง กูกินเองค่ะไม่ได้ทำให้คนอื่นกิน อีพวกนี้มันก็ชอบเสือกทุกเรื่อง บางทีก็มาเสือกแบบโอ๊ยทำไมอ่ะพรีเซนเตอร์แบบนี้แก่ๆแล้วก็อ้วนอันเนี้ยของจริงไม่ตอแหลไม่จกตาตรงปกอีโง่ อีแม่ค้าออนไลน์ที่มันเป็นนางงามนั่นน่ะมันโกหกตอแหลนางงามมันเกิดมาก็สวยไม่งั้นมันจะเป็นนางงามได้ยังไงนั่นแหละมันโกหกตอแหลมันไม่ได้แดกหรอกค่ะ เหมือนกับนางเอกเอานางเอกมาเป็นพรีเซนเตอร์กูก็เห็นมันมา20 ปีถ้ามันไม่ได้สวยแต่เกิดมันเป็นนางเอกได้หรือคะ อีพวกโง่ไม่มีสมอง สวัสดีค่ะ มาเที่ยวเหรอคะมากินบ่อยไหมคะ อร่อยใช่ไหมตำปากเปิดนี่ได้ยัง กูโมโหแล้วนะมึงให้กูรอตั้งนาน <laughs> อันนี้ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเส้นหมี่ผัดผักกระเฉดอันนี้คือบะหมี่อ๋อแล้วฉันสั่งมาม่าไปมาแล้วค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเดี๋ยวนี้เลื่อนมานี่จะได้แบบอาหารตั้งได้ มึงมาช้าอีกนี้เนี่ยกูเอาต้มยำราดหน้ามึงเลยนะมึง <laughs> มาม่าต้มยำค่ะใส่อันนี้มาเยอะๆหน่อยมันจะได้เดือดฝุดๆ <laughs> เอาแก้วตั้งตรงนั้นก่อนลูกแม่จะได้กินได้ คุณผู้ชมเจ้าขานี่ โอ้โหน่ารับประทานสุดๆค่ะ เก็บเลยลูกรักเสร็จแล้ว นี่ดูสิคะมาเมื่อเจโอก็เจโอเถอะมึง มึงไปแค่ตึกห้องแถวแต่นี่เขาอยู่หาดวอนนภานะมึง น่ากินฝุดๆวิวหลักล้านเป็นอาหารหลักร้อยแต่วิวหลักล้านค่ะ นี่คุณผู้ชมเห็นไหมคะ มาให้ได้คุณแม่นี่ขับรถจากกรุงเทพมา4 โมงเย็นมาถึงนี่5 โมง 20 ชั่วโมง 20เองบางแสนหาดวอนนภาดูสิเนี่ย ทีสด <laughs> เมื่อกี้โมโหนะให้ฉันช้านะเขาเพราะว่าฉันไปกินทุกที่เขาต้องแซงให้ฉันก่อนนี่นางให้ฉันมารอคิวอ่ะฉันจะโมโหมากเลยนะเนี่ย ได้หรือยัง ถ้าช้ากว่านี้เดี๋ยวฉันจะลุกเลยนะไม่กินแล้วนะเธอ คุณผู้ชมดูสิ นางทำน่ากินนะ น่ากินกับเจ๊เอลนะแล้วขายถูกด้วยตำปากเปิดเนี่ยได้ยัง โอ้โห นี่ค่ะคุณผู้ชมมีหอยแมงภู่มีหอยแครงแล้วก็มีหอยเชลล์ค่ะอันนี้เหมาะสำหรับตะกล้องค่ะคุณแม่ไม่กินหอยนะคะนี่สั่งมาเอาใจตะกล้องนะคะแล้วเลิกด่ากูนะคะว่าตะกล้องไม่ได้แดกแม่แดกกูไม่ได้แดกเพราะกูแดกหอยไม่เป็นค่ะ นะคะอ้าวคุณผู้ชมก็ดูแลวอาหารเขาน่ากินนะเส้นหมี่ผัดผักกระเฉดใส่กุ้งดูแล้วน่ากินเส้นหมี่ผัดมาแล้วแบบว่าไม่เละนะแล้วหอยก็แกะมาสะอาดสะอ้านน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ดูแล้วว่าน่าจะแซ่บนะตากล้องกินหน่อยสิลูกว่าแซ่บไหมจะได้บอกคุณผู้ชมว่าแซ่บไหมน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาอะเขาแกะมาให้แบบสะดวกสบายเลยค่ะอันนี้เดี๋ยวคุณแม่รอให้มันเดือดฝุดๆก่อนนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาเดี๋ยวคุณแม่จะนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะเพราะว่าอันนี้ร้านที่สองแล้วไม่ต้องรีบเมื่อกี้ไปถ่ายร้านนู้นรีบมากเพราะว่ากลัวมาถ่ายร้านนี้พระอาทิตย์ตกดินไม่ทันไงเดี๋ยวคุณผู้ชมพอฟ้ามืดอะเรตติ้งมันไม่ดีคนมันดูไม่รู้เรื่องไงแต่อันนี้เรามีถ่ายคุณเห็นในขณะที่แบบยังพอดูรู้เรื่อง นะเพราะว่าถ้าเคยไปถ่ายหลายที่อะพอมันฟ้ามืดแล้วเรตติ้งมันไม่ดี มันก็เลยทำให้เราเสียเวลาเสียเงินเสียทองเสียโอกาสไปเยอะทีนี้เราก็เลยพยายามที่จะไปถ่ายทุกที่ที่มันมีวิวสวยๆก่อนพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยคุณผู้ชมดูสิ โอ้ยยังอยู่ในสวรรค์เลยนะ ไอพวกที่เกรียนคีย์บอร์ดที่มึงมานั่งคอมเมนต์ด่ากูทั้งวันทั้งคืนเป็น10 ล้านคนน่ะมึงมีวาสนาดีเท่ากูหรือเปล่า นี่กูเนี่ยมาแดกอาหารดีๆมาดูวิวสวยๆทั่วประเทศไปมาหมดวาสนามึงยังไม่ดีเท่ากูเลยมานั่งด่ากูเป็น10 ล้านคน นะบางคนบ้านอยู่เพิงหมาแหงนยังมาด่ากูเลยกูยังงงไปหมดเลย แล้วกูเข้าไปดูโปรไฟล์มันหน้าแม่งขี้เหร่ชิบหายมันยังมาว่ากูขี้เหร่ แล้วกูไปเห็นหน้ามันบอกโอ้โห ขนาดมึงขี้เหร่มึงจนไม่มีจะแดกบ้านเพิงหมาแหงนมึงยังกล้ามาด่ากูนะ บ้านกูหลักทรัพย์เกือบพันล้านมึงยังมาด่ากูอีก กูว่ามึงไปทำมาหาแดกให้มันมีแดกก่อนเอามาเลยเอาตรงนี้ออกเลยลูกรัก นี่ เออเปิดฝาเลยลูกรักเปิดผ้าอบออกมา ว้าวสมกับที่รอคอยเลยราคาเท่าไหร่มาบอกคุณผู้ชมเร็วเร็วๆเท่าไหร่
185 บาท
185ไม่ได้ตอแหลนะถูกชิบหายคุณผู้ชมมีที่ไหนในโลกมีที่นี้เลยคือร้านตำปากเปิด ร้านตำปากเปิดเท่านั้นมานี่มานี่มานี่ ผู้หญิงที่นมหกกันมานี่ มานี่เลย ตายตายคือฉันน่ะจะโกรธมากเลยนะว่าให้กูรอคิวตั้งนานแต่ว่าพอมาถึงหายโกรธมานี่ค่ะแม่ โกรธที่มึงให้กูช้าแต่ว่าพอนี่มันหายโกรธ
ได้ค่ะแม่
มันคือ Amazing in the world เท่าไหร่บอกมาเลยคุณผู้ชมดูอยู่
150 บาท
ตอแหลหรือเปล่า
ไม่ตอแหลค่ะแม่
แล้วขายได้ยังไงรวยนักเลยมาขายไอ้ไข่เงี้ยเนี่ยขนาดนี้ที่กรุงเทพแถวบรรทัดทองอีกไม่ต้องไปเอ่ยชื่อร้านนะเดี๋ยวมันรวยมันดังเนาะ
ค่ะ
มันขาย800อันนี้มันขาย800ที่เท่าไหร่เนี่ยนะมาม่าเนี่ย
อันนี้ก็150เหมือนกันค่ะแม่
อุ้ยอย่าตอแหลนะ
ไม่ตอแหลแม่ดูจากราคา
เพราะว่าเดี๋ยวคนดูดูฉันเขาแห่กันมากินเป็นล้านนะเธอแล้วเดี๋ยวเขาบอกว่าแม่ตอแหลกูหนูไปกินมันไม่ใช่อ่ะ
ใช่แม่ใช่ใช่จริงๆมันก็กำไรค่ะแม่แต่เราก็คืออยากให้คนได้กินแบบ
แล้วจะเอากำไรที่ไหนอะเธอ มองกล้องมันต้องมามองฉันคุยกับคุณผู้ชม
คือเราอยากให้ลูกค้าแบบได้กินแบบคือใครมากินก็ได้อ่ะมันก็แบบ ถ้ามาด้วยเศรษฐกิจอย่างเงี้ยถ้า200-300ขึ้นอ่ะคนก็รู้สึกว่าจะมาครั้งเดียว
ตำปากเปิดนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาอยู่ที่หาดวอนนภาค่ะนี่เปิดมานานหรือยัง
สาขานี้เปิดมาได้4 เดือนแล้วค่ะแม่
4 เดือนเองคุณผู้ชมแล้วก็เข้ามาถึงสะดวกสบายมีที่จอดรถหาง่ายเพราะว่ามาจากกรุงเทพมานี่แค่ชั่วโมง20 นาทีนะเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ใช่ค่ะแม่ เปิด 11 โมงถึง 5 ทุ่มค่ะแม่
นะมากินได้เลยแล้วก็เมนูตั้ง200กว่าเมนู
200 กว่าเมนู
นี่ให้คุณผู้ชมอัดตะกล้องอินเสิร์ตนี่อันนี้เท่าไหร่นะคะเส้นหมี่ผัดผักกระเฉดใส่กุ้งตัวใหญ่ๆ
แล้วก็ถูกด้วย อันนี้100
อุ้ยถูกมากที่อื่นขาย100 กว่านะ
หนูจะขึ้นราคาตอนที่แม่ตอบ
แล้วอันนี้หอยรวมมิตร
หอยรวมมิตรอันนี้รู้สึกจะ250
ไม่แพงเพราะว่ามีหอยเชลล์ด้วยไงแล้วหอยแครงนี่เลือดสดๆแล้วน้ำจิ้มแซ่บบอดตะกล้องแซ่บไหม
ใช่ค่ะแม่
แซ่บเพราะว่าคุณแม่ไม่กินอันนี้เอามาเอาใจตะกล้อง ตากล้องชอบกินหอยแต่ว่าคุณแม่ไม่กินหอยแต่อันเนี้ยที่สุดแล้วเธอขายได้ยังไงเธอทำเก่งมากและน่ากินมากอันนี้ชื่อเมนูอะไรบอกคุณผู้ชมเร็ว
มันปู อันนี้เป็นไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟ บางแสน
อันนี้คือมาม่านะคะคุณผู้ชมเจ้าขา
อันนี้ไม่ต้องลองมันเข้มข้นมากเลยค่ะแม่
นี่มีไข่ลอยมาอย่างนี้นะคะที่แถวกรุงเทพแม่งขายหม้อหนึ่ง800นะคะคุณแต่ที่นี่ขายเท่าไหร่บอกเขาไปเซคุณนาย
150 บาทค่ะ
อุ้ยนี่มีหอยตัวใหญ่ๆหอยแมงภู่นิวซีแลนด์
ใช่ค่ะแม่
นะว้ายมีกุ้งตัวเบ้อเริ่มเลยอันนี้แบบ10
ใช่ค่ะแม่
ตัวโลนะ10 ตัวโลนะ
ประมาณ15ตัวโล
เนี่ยแม่กุ้งตัวใหญ่มากกุ้งเด้งๆเลยนะนี่หอยแมงภู่นิวซีแลนด์เลยนะ
ใช่ค่ะ
นางใส่วัตถุดิบไม่ใช่แบบว่ากระจอกกระจอกหรืออะไรนะถูกด้วยคุณภาพดีด้วยแล้วก็อีร้านโน้นน่ะที่มันขาย800-900นะมันเอาบะหมี่ใส่ลงไปแดกไม่ได้นี่เขาแยกต่างหากเอาของฉันไปกินมาแล้วไง
แดกไม่ได้ ร้านเดียวกับหนูไปกินหรือเปล่าเนี่ย
ฉันไม่ต้องไปเอ่ยให้มันรวยเพราะว่าเจอฉันเอ่ยถึงใครแล้วมันรวยฉันไม่อยากทำให้มันรวย
สาธุขอให้หนูรวยนะแม่
นี่เดี๋ยวแกลองชิมดูนะว่าอร่อยหรือเปล่าแต่ฉันเห็นฉันน้ำลายสอเลยนะเธอ เข้มข้นสุดๆค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเธอใส่ไข่กุ้งด้วยเหรอน้ำมันถึงข้นแบบนี้อ่ะ
ใช่ค่ะแม่มันมีเป็นสูตรเฉพาะเลยค่ะแม่
อ๋อ
ถือเงิน300 400ก็ได้กินอาหารริมทะเลอย่างนี้ได้เลย
ตำปากเปิดดูวิวหลักล้านอาหารหลักร้อยเรื่องหลักร้อยจริงๆไม่ได้ตอแหลไม่จกตาถ้าจำแล้วมาถึงนะต้องเห็นนะแม่ค้าเจ้าของร้านตำปากเปิดนมใหญ่ๆยังไม่มีผัว
ใช่ค่ะอันนี้ใช่
ต้องบอกไม่มีผัวจะได้มีผู้ชายมากินเยอะๆ
ใช่ค่ะแม่ แม่ นี่ขอบคุณแม่
อร่อย น้ำต้มยำเธอเนี่ย10 คะแนนให้10เลยนะ แซ่บอ่ะ
ขอบคุณค่ะแม่อุ้ยขนลุกเลย
ไม่มันแซ่บมากจริงๆไม่ได้ตอแหลเลย
อร่อยละ
ให้5 ดาว10 คะแนนให้10แต่เดี๋ยวชิมอันนี้ก่อน
ได้ค่ะแม่
เธออย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวฉันจะไปแล้วฉันอยู่นานไม่ได้ เพราะว่าพรุ่งนี้ฉันต้องไปเลือกตั้งไปลงคะแนนแต่เช้า ละลายในปากมันนุ่มมันเนียน
ต้องตบมือกับแม่ด้วยนะ
มันอร่อยจริงๆคุณผู้ชมขนาดยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ เนี่ยมันนุ่มมันเนียนอร่อยอะละลายในปากเลยอะ ฝากร้านตำปากเปิดเบอร์โทรอะไร
ฝากร้านตำปากเปิดสาขาบางแสนนะคะแล้วก็มีหลายสาขาด้วยค่ะแม่
เหรอ
กรุงเทพก็มีค่ะแม่ก็ฝากด้วยนะคะใครที่มาเที่ยวบางแสนก็อย่าลืมแวะมาตำปากเปิดสาขาบางแสน
หาดวอนนภาจะเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
11 โมงถึง 5 ทุ่ม
11 โมงถึง 5 ทุ่มอาหารหลักร้อยวิวหลักล้านแล้วก็มีที่จอดรถสะดวกสบายห่างจากกรุงเทพชั่วโมง 20 นาทีแม่ขับมาใกล้ๆหาดวอนนภาใกล้บางแสนเลยนะคะแล้วของเขาสะอาดสะอ้านดูอาหารที่ยกมาสะอาดสะอ้านบริการดีประทับใจแล้วก็โดยเฉพาะผู้หญิงสวยๆนมใหญ่ๆคนนี้ยืนบริการดูแลคุณผู้ชมอยู่นะคะ Facebook มีไหม
มีค่ะ
บอก Facebook
ตำปากเปิดสาขาบางแสนตามชื่อเลยค่ะ
ตำปากเปิดสาขาบางแสนเขามีหลายสาขากรุงเทพก็มีแต่มาที่นี่ได้ดูวิวสวยๆ Facebook ตำปากเปิด
ใช่ค่ะ
นะคะเบอร์โทร
เบอร์โทร 0813559804
ไลน์มีไหมไลน์
มีขึ้นไลน์เลยค่ะ
เบอร์นี้เอาบอกอีกทีเผื่อคนจดไม่ทัน
ขึ้นไลน์เลยเบอร์085 2 081อะไรวะ3559804
แล้วก็ GPS ง่ายมากคุณผู้ชมพิมพ์เลยตำปากเปิด GPS พามาถึงนี่เลยหาดวอนนภาขอบอกเลยการันตี5 ดาวคะแนนเต็ม10ให้10เลยจ้า อร่อยมาก
โชคดีมากๆที่แม่มาแบบ เหมือนได้อินฟลูเอนเซอร์มัน100 คนอะ
ถ้าพอเธอไม่อร่อยฉันด่าฉันเป็นคนปากจัดตรงไปตรงมาไม่ได้มาตอแหลเพราะว่านี่มากินเองเขาไม่ได้จ้างนะคะเพราะว่าขับรถมากินอีกร้านหนึ่งแล้วเลยรีบรีวิวตรงนั้นได้มาก่อนฟ้าตะวันตกดินเพื่อจะมารีวิวร้านเธอแล้วก็สุขใจมีความสุขมากมาให้ได้จ้ะวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะเพราะฟ้ามืดพอดีแต่เดี๋ยวทุ่มหนึ่งน้ำขึ้นนะจ๊ะ